ปิดบ้านใหม่พร้อมอยู่ทำเลกลางเมืองเชียงราย บ้านสวยคุณภาพเยี่ยมที่นี่วิลล่าพาโน่ห้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อสังหารอบตัวค่ะ วันนี้ฝนพาทุกคนมาชมบ้านแบบใหม่แกะกล่องที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆของโครงการวิลล่าพาโน่ห้านะคะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ใจกลางเมืองทำเลสันตาลเหลืองกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ ดีไซน์ตกแต่งด้วยสีเทาตัดกับสีน้ำตาลสวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ขนาดที่ดินประมาณ สามสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ เก้าสิบสอง ตารางเมตร ภายในบ้านจะเป็นยังไง ตามมาชมกันค่ะ เรามาเริ่มจากโรงจอดรถของบ้านหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้โรงจอดรถกว้างประมาณ สี่จุดสาม เมตรนะคะ แต่ว่าความลึกลึกมากลึกถึง เก้าจุดเจ็ด เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ โรงจอดรถเขาปูพื้นกระเบื้องให้เรียบร้อยสวยงาม ด้านข้างจะมีอิฐบล็อกตกแต่งอย่างสวยเลย แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นหลังคาเมทัลชีทของ Blue Scope ความหนา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งหนากว่าปกติทั่วไป สามารถกันความร้อนกันเสียงได้ดีค่ะ เราตามมาชมภายในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขอบกระจกนะคะ เขาจะใช้อลูมิเนียมจากแบรนด์ทอสเทม เป็นแบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งสามารถกันฝุ่น กันลม กันเสียง กันน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งบานนี้นะคะ ก็จะเป็นบานติดตาม สามารถออกแบบดีไซน์ให้เปิดแบบไหนก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เข้ามาชมข้างในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านนะคะ บริเวณนี้คือห้องรับแขกนะคะ ซึ่งจะรู้สึกสูงโปร่งโล่งมากๆเลย เพราะว่าความสูงพื้นถึงเพดานเขาสูงถึง สาม เมตรนะคะ แล้วด้านบนเขาก็จะตกแต่งฝ้าหลุมไว้ให้อย่างสวยงามเลย ซึ่งด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างรับลมบานใหญ่อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วที่สำคัญตรงนี้จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะคะ ซึ่งจะเป็นประตูระบบ Air Flow Door นะคะ ถ้าปิดแบบนี้ก็จะเป็นกระจก กันฝุ่นกันลมได้ทั้งหมดเลย แต่พอเราเลื่อนสไลด์เปิดตรงนี้ ก็จะมีมุ้งลวดด้านนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดประตู แต่ว่าก็สามารถให้ลมโฟลว์เข้าบ้านได้ค่ะ ในส่วนห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะกั้นกระจกห้องครัวไว้ให้เรียบร้อย สำหรับเคาน์เตอร์ครัวจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบก่อ ซึ่งจะมี top หินแกรนิตสีดำ มีหน้าบานของเคาน์เตอร์เรียบร้อย แล้วก็จะมีซิงค์หลุมเดียวขนาดใหญ่ ติดตั้งเตาแก๊สไว้ให้แล้ว แล้วก็มีกระจกกันเปื้อนด้านบนให้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำรวมด้านนอกหนึ่งห้องนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ครบชุด กระเบื้องจะเป็นโทนสีเทาตัดกับลายหินอ่อนสวยงามเลยทีเดียวค่ะ สำหรับห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กขนาดประมาณ สามคูณสามจุดห้า เมตรนะคะ ห้องนี้มีหน้าต่างรับลมทั้งสองด้านเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะจะมีขนาดประมาณ สี่คูณสี่จุดเจ็ด เมตร มีหน้าต่างรับลมทั้งสองด้าน ด้านนี้ค่ะจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่สูงโปร่งมากเลย ด้านบนจะเป็นกระจกตัดแสงอีกด้วยค่ะ เปิดออกมาด้านข้างบ้านค่ะ ทางโครงการเขาจะทำทางเดินรอบบ้านไว้ให้เรียบร้อยเลย โดยด้านข้างนี้จะมีทั้งก๊อกน้ำนะคะ ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำที่เดินระบบไว้แล้ว แถมระบบป้องกันปลวก แล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะหน้าบ้านไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เหมาะกับใครที่กำลังมองหาบ้านที่ผ่อนราคาเบาๆ เปลี่ยนจากการเช่ามาเป็นผ่อนบ้านของตัวเอง ด้วยราคาย่อมเยาเพียง สอง ล้านต้นๆค่ะ ดังนั้นนะคะ หากใครกำลังมองหาบ้านทำเลใกล้เมืองเพียง ห้า นาทีแบบโครงการนี้ ทำเลสันตาลเหลืองต้องมาที่วิลล่าพาโน่ ห้า นะคะ ซึ่งใกล้แยกบิ๊กซีเชียงราย สอง นะคะ ใกล้สี่แยกกลางเวียง ใกล้สนามบิน ใกล้ศูนย์ราชการอีกด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านสวยๆแบบนี้ต้องมาชมเลยนะคะ วันนี้อสังหารอบตัวต้องขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์ดีๆที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อสังหารอบตัว เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ ซื้อขายเช่า ลงทุนอสังหา รีวิวบ้าน บริหารงานโครงการ ติดต่อเรา เอส ทู Property ได้เลยค่ะ